ดูเกรดบนนี้ดิ6ตัวโหเกรดเขาเยอะมากอะรถเครื่อง1,200ใช่ไหมอันนี้เขาโมไปแข่งที่ไหนเปล่าวะ <laughs> สวัสดีครับผมอ๋องคาออดวันนี้ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับกับสาย eco เนาะแต่ว่าท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ตลอด ล่าสุดรีวิวรถก่อนเข้าประมูลของสยามอินเตอร์การประมูลหรือ SIA เนี่ยก็จะเป็นรถเล็กๆนะมีรถเล็กๆบ้างแต่มันเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเองที่ผมทำนั้นอันนั้นคือรีวิวของรถเช่าถูกไหมว่ารถเช่ามันมีดีอะไรหรือแฉว่ารถเช่าทำไมมันถึงดีกว่ารถบ้านทั่วไปนะครับโอเคหลังจากห่างหายไปกับ ECO CAR ทั้งหมด ตอนนี้เราก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องทำ ECO CAR กันบ้างในยุคของข้าวยากหมากแพงไหนจะโควิด เนอะ ฟังดูแล้วสุดชีวิตเดี๋ยวนี้อยู่ยากขึ้นเนอะ มากไหม เฮ้ยมึงพูดก็ได้ <laughs> อยู่ยากชีวิตที่ออฟฟิศมึงยังอยู่ยากเลยใช่ปะไม่ตัดด้วยไอ้ยะพอกันนะ ไอ้นี่ก็ต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองเหมือนกันขอระบายขออะไรขอพื้นที่ระบายบ้างนิดนึงเนาะคนเราทำอะไรนะเว้ยให้ใครมาคอยให้กำลังใจไม่ได้ดีเท่าตัวเราเองให้กำลังใจตัวเราเองอันเนี้ยเมื่อไหร่ที่คุณมีกำลังใจคุณฮิลตัวเองได้คือรักษาสภาพจิตใจตัวเองได้นั่นน่ะคุณจะยิ่งแข็งแกร่งนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอารัมภบทเยอะเกินลุยกับคันแรกเลยครับเป็น MG3 ตัว X เลยนะครับผมตัวเนี้ยเป็น MG ที่มีสลูปเนี่ยเมื่อกี้เปิดสลูปเลยละคุณตากล้องเห็นยังกูให้กล้องเห็นไม่ใช่ให้มึงเห็น <laughs> เดี๋ยวเปิดสลูปให้ดูแล้วเนอะเหมือนสมาธิมึงมาไม่เต็มอ่ะวันนี้เฮ้ยสวยแกดูครับห้องเครื่องเลย ไม่ต้องดูอะไรเยอะรถแม่งสวยครับนี่สวยป่ะครับคุณตากล้องเม็ดอาร์คหัวน็อต marking ครบรถเกรด B จริงๆอ่ะเดี๋ยวขอดูภาพรวมมันเลยมันทำไมน้องมันได้เกรด B วะเฮ้ยกูว่า A นะทำไมคุณตากล้องทำไมถึงได้ A รู้ป่ะ ข้างในเหรอบอกมา ที่มันได้ A อ่ะไมล์ 16,000 ไมล์ 16,000ตัวนี้มานะครับเป็น MG ตัวท็อปสุดก็มาพร้อมกับซันรูฟอยู่แล้วต้องแนงน้องแนงเนี่ยนะเนี่ยน้องแนงน้องแนงเนี่ยนะ มึงอาศัยมุมกล้องเป็นประโยชน์หน่อยน่ารักมากนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction มีแอร์แบ็กให้นะครับมาบิดแต่ซะงั้นกูโอเคสั่งงานด้วยเสียงได้ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาจะควบคุมเรื่องของการทำงานของวิทยุวิทยุเป็นเขาเรียกอะไรมันจะเป็นเหมือนตัว Android แล้วเป็นจอ Android แล้วครับแอร์เป็นหมุนมือให้นะครับวิทยุจะควบคุมตรงนี้ได้ด้วยเกียร์เป็นออโต้ Tiptronic ให้เบรกมือทั่วไปมีล้อหลังป้องกันล้อหลังถลายที่เหลือไม่มีอะไรละแต่ถามว่า MG ชื่อจริงๆของเขาคือมอร์แกนมอริสมอร์แกนนะครับมาจากรากฐานจากอังกฤษแต่จีนมาซื้อแล้วก็พัฒนาให้ผมว่ารถสวยน่าใช้มากบอกก่อนเคยลอง test แล้วที่ความเร็วโอ้ ไม่บอกด้วยนะ แต่ถ้าทำเสียงดูฟังเสียงนะโอ้ช่วงล่างนิ่งมาก ขอบอกอันนี้ถือว่าเป็นรถที่ช่วงล่างใช้ได้ในระดับหนึ่งสำหรับราคาไม่แพงด้วย ราคาทั่วไปขายอยู่ประมาณ 300,000 กลางๆหรือ 358 นะครับ ตัวนี้เป็นปี 18 ไฟแนนซ์จัดอยู่ที่ประมาณ 350,000 เปิดประมูลโดยประมาณอยู่ 250,000 นะครับ แต่ถ้าอยากออกรถ0 บาทก็มาที่คาออนนะครับ เพราะดอกเบี้ยพิเศษทุกอย่างเรามีให้ เดี๋ยวเจอคันต่อไปเลยดีกว่าปะ คันต่อมาหลังจาก MG แล้วก็มาเจอมิตซู ตัว Mirage นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ปี 17 GLX ราคาทั่วไปอยู่ 269 ถึง 289 จัดไฟแนนซ์อยู่ประมาณ 207,000 เปิดประมูล140,000คือด้วยคำว่ามันเป็นมิตซูไง มันก็เลยถูกไงตัวนี้เกรด B ด้วยคุณผู้ฟังเอ้ยคุณผู้ชม คุณผู้ฟังใช้วิทยุคุณผู้ชมเก็บไว้กับรายการที่ต้องใช้สายตามองเนอะคุณตากล้อง แล้วที่เปิดอยู่ไหนวะ <laughs> โอเค รถสวยไม่ต้องดูอะไรมาก สวยกริกกริกว่าแล้วห้องโดยสารกันเลย วันนี้เราจะมีรถไม่สวยไหม เราจะคอยดูกันเรื่อยๆ นะจ๊ะ คันนี้ไมล์ 46,000นะครับ เป็นเบาะผ้า เกียร์ออโต้ปกติพวงมาลัยมีแอร์แบ็กแล้วก็แอร์แบ็กข้างๆ วิทยุเป็นจอให้ยังไม่มีกล้องถอยหลังนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะใส่ด้วยเลยครับ สั่งงานด้วยเสียงโทรศัพท์วางสายรับสายควบคุมเสียงโดยเฉพาะที่จอนะครับ ซึ่งเป็นจอของมิตซูมอเตอร์เองเลยนะครับแอร์เป็นหมุนมือไม่มีอะไรเด่น เพราะว่ามันเป็นรถสไตล์ของ ECO Car ดอกเบี้ยพิเศษของ Car On นะครับก็เริ่มต้น 2.79%ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวดหรือ 0%นาน 6 เดือน คิดซื้อคิดขายคิดถึง Car On แต่ต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับ ราคาเปิดประมูลทั่วไปเห็นถูกๆแบบนี้มันเป็นราคาที่ต้องแข่งขันกันเริ่มต้นประมูล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าดำเนินการเราต้องจ่ายเขานะครับ ค่าขนย้ายค่าบริการอื่นๆที่ต้องแข่งขันกันนะครับ อย่างเช่นเปิด140,000ก็คือ140,000 142,000 144,000 146,000 148,000 150,000 154,000 156,000 158,000 160,000วันนี้เบอร์เบลอหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อน วันถ่ายทำอากาศร้อนมาก เขาว่ากันว่าอุณหภูมิ 40 องศา ฉะนั้นหลังจากที่ คลิปนี้ขึ้นนะครับ ลูกค้าต้องรักษาสุขภาพบ้างไหนจะเรื่องอากาศร้อนไหนจะเรื่องฝุ่น PM 2.5 ไหนจะเรื่องโควิดเฮ้ยว่าแล้วก็อยู่ยากเหมือนเดิม ไปดูคันต่อไปดีกว่าไม่เสียเวลาละเดี๋ยวตากล้องหน่อย หลังจากตากล้องหน่อยแล้วเราก็มาเจอกับน้องมีนา หรือที่ผมเรียกกัน nickname กันสั้นๆว่าน้องมันม่วงทำไมต้องเรียกน้องมันม่วงเพราะอะไรคุณตากล้อง ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วก็เรียกมันม่วงอะ ตัวนี้เป็นนิสสันมาร์ชตัว V นะครับเกียร์ออโต้ปี 12 ราคาทั่วไปขายอยู่ประมาณ 179,000ถึง 269จะไปได้อยู่ประมาณ 260,000เปิดประมูลโดยประมาณ 120,000ห้องเครื่องดูซิเกรด C มันเป็นอย่างไร หัวมีแกะมานะจ๊ะเกรด C ได้หัวแกะเห็นไหมแต่บอกก่อนแกะแค่ฝาแก้มยังโอเคอยู่ คานยังเดิมอยู่นะครับ ห้องโดยสารเลยจ้า ด้วยคำว่าเป็นตัว V นะครับ ก็จะมีพวก fog lamp มาให้พวกอะไรเป็นแอร์แบ็กอยู่นะครับ แต่แบ็กลูกเดียวเนาะนี่แบ็กลูกเดียว วิทยุเป็น CD ให้นะครับ แอร์เป็นหมุนมือ เกียร์ออโต้ทั่วไป ไมล์อยู่ 202,000 โลไปละมึงทีนี้ แต่ไม่ครับ รถเขาใช้ก็คือรถตอนนี้รถปี 12 นี่ 2020 2020 คือ 8 ปี 8 ปีคูณที่ 20,000 ก็คือ160,000บวกอีกเศษนิดหน่อย 40,000 ก็ตกปีละ 20,000 กว่าโลถือว่ารถวิ่งปกตินะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันขาวๆบ้างปะ ขาวๆสไตล์คุณตากล้อง B2 ชอบใช่ไหมชอบขาวๆเปล่าวะ อันนี้หมายถึงอะไรคนหรือรถ ได้หมดอะ ได้หมดด้วย <laughs> ได้หมดก็มามึงนี่ยอมจริงๆ โอเค เป็นมิตซูมิราจนะครับ เกียร์ธรรมดา ปี 14.15 เป็นตัว GLX ป่าวะ เออ GLX นะครับ ตัวนี้ราคาขายทั่วไปอยู่ประมาณ 175,000 ถึง 208,000 เปิดประมูลโดยประมาณ 100,000จัดไฟแนนซ์อยู่ประมาณ 203,000 ดูซิข้างในมันมีดีอะไรบ้าง เฮ้ย เกรด B ด้วยว่ะ เฮ้ย คุณตากล้องเกรด B เว้ย เกรด B มันต้องมีอะไรดีใช่ไหมเออแต่มิราจที่นี่ไม่รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห สวยกิ๊กเลยจ้า marking อยู่ครบเห็นปะ โอ้โห แต่พี่เขาไม่ค่อยรักษาเรื่องแบตเลยเนาะ ดูดิ เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกรอยน้ำกลั่นนะเนี่ย นี่รอยน้ำกลั่นมันกัด จริงๆมันไม่ใช่น้ำกลั่นมันกัดหรอก คือน้ำกรดที่อยู่ข้างในมันโบออกมาแล้วมันกัด นะครับ แต่ภาพรวมรถยังสวยอยู่ เนาะไปดูได้เกรด B เป็นยังไง เกียร์ธรรมะก็มา เกียร์ธรรมะ5 speed นะครับ แบ็ก2ใบป่ะ เฮ้ย แบ็กใบเดียวน่าจะเป็น GL ป่ะวะ ไม่เป็นไร แต่ราคาเปิดประมูลสูงแน่นอน ไมล์อยู่ 53,000 นะจ๊ะ น่าจะเป็น GL สิ ไม่บอกอะไรกูเลย แต่ใจน่าจะเป็นไอ้นี่เลย เออเนี่ยปี 14.15 เกียร์ธรรมดา น่าจะเป็น GL นะ เพราะว่าพวงมาลัยยังไม่มี นี่แต่ดังนะจ๊ะ ไม่ใช่ โอเคนะครับ ก็ราคาทั่วราคาเปิดประมูลอยู่ที่100,000นะ ลูกค้าสนใจลองเข้ามาดูที่สยามอินเตอร์การประมูลตั้งอยู่บริเวณรามคำแหง 158 ถึง 160 ใกล้แยกมิสทีน ยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูคันต่อไปขาวๆเหมือนกันสไตล์คุณตากล้อง B2 เรา ขาวแล้วขาวอีก ถ้าทางเราจะชอบของขาวๆจริงๆนะเนี่ยต้องหมวยด้วยไหมเอางั้นญี่ปุ่นก็เราไม่รถญี่ปุ่นก็ไม่เอาเดี๋ยวต้องเอารถจีนใช่ไหมขาวๆ
ไม่รถญี่ปุ่นเอา
<laughs> ไอ้นี่นี่อันนี้ขาวแบบแต่งด้วยไม่แต่งซิ่งมาดูเกรดบนนี้ดิ6ตัวโหเกรดเขาเยอะมากอะรถเครื่อง1,200ใช่ไหมอันนี้เขาโมไปแข่งที่ไหนเปล่าวะ โอเค เป็น Honda Brio ตัว V เกียร์ธรรมดาปี 12 นะครับ ราคาทั่วไปขายกันอยู่ประมาณ 208,000จะไฟแนนซ์อยู่ประมาณ 250,000นะครับ เปิดประมูลโดยประมาณ 130,000แล้วดูซิว่ารถมันสวยแค่ไหน ฝากระโปรงแน่นอนเปลี่ยนแน่นอน อ๋อไม่เปลี่ยนจ้าหุ้มมาอันนี้หุ้มมาเฉยๆ หุ้มสติ๊กเกอร์ แกะมาแก้มแกะแล้วไอ้ไม่ไอ้นี่หัวน็อตตัวฝากระโปรงแกะภาพรวมผิวยังได้อยู่เดิมๆอยู่ marking ยังอยู่ถ้ารถไม่เคยโดนชนใช้ได้อยู่สวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยวันนี้เรียกแซวตัวเองแล้ว เฮ้ยแต่ตัวตรงชุดเกียร์เขาน่ารักนะนี่เขาไปเปลี่ยนหัวเกียร์มาแล้วเนี่ยแบ็คเป็น2ใบนะครับอยากรู้จัง เฮ้ยคันนี้ขอรีวิวนานหน่อยดิ พวงมาลัยเป็นแอร์แบ็กนะครับไม่มี multifunction มีคอนโซลก็มีแอร์แบ็กให้วิทยุเป็น CD ไม่ใช่ CD ด้วยนะครับเป็นแค่พวกมี aux ให้แล้วโอเคมีตัวนี้ให้นะครับตัว USB เสียบให้มี outlet ให้แอร์เป็นหมุนเมอร์ AC เดี๋ยวนะร้อนไง โอเค วัด boost มีอะไรบ้างมีวัด boost เทอร์โบวัด boost รอบวัด boost oil วัด boost อุณหภูมิ oil มีแรงดันน้ำมันอุณหภูมิน้ำมันมีอุณหภูมิน้ำมีแรงดันโวลต์อันนี้เขามีเทอร์โบด้วยเหรอ คืองงอยู่ว่ารถไม่มีเทอร์โบแต่ทำไมถึงมีวัด boost เทอร์โบล่ะ เนอะคุณตากล้องงงปะ แต่ผมว่าเป็นผมผมไม่งงรู้ว่าเพราะอะไร เขาติดเพื่อความเท่ง่ายนิดเดียวอย่าไปคิดอะไรเยอะเขาติดเพื่อความเท่ จริงเนี่ย เห็นว่าเห็นวัดรอบป่ะอันเนี้ย ส่วนอันเนี้ยคือวัด boost เทอร์โบ เพราะว่าไม่ใช่ตัวนี้ไม่มีโบมา เนี่ยแต่แรงดันแรงดันน้ำมันได้อยู่ oil temp oil temp ก็คืออุณหภูมิอันนี้ใช้ได้อันนี้เป็นน่าจะติดมาจาก Defi เลย ของ Defi เนี่ย ถ้าเป็นรถผมที่ใช้เทอร์โบก็น่าจะเอาไปใช้นะแต่ผมไม่ค่อยติดวัดรอบไงวัด boost ไงผมใช้ของเดิมๆเนี่ยผมชอบผมมีความสุขเขาก็มีตัวนี้ให้ด้วยนะ ของอะไรเขาเรียกอะไรวะเดี๋ยวก่อน อ๋อควบคุมตรงนี้ นี่ไง เห็นไหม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 นี่มาดูตรงนี้โอ้ผมอยากให้คุณตากล้องเข้ามาดูตรงนี้จัง ดูนานๆดูนานๆมัน เชื่อกูไหมสักพักเดี๋ยวกูเล่นพัง ใช่ไหม โอเค play ช่างมันเถอะ อย่าไปเล่นของเขาเลยเดี๋ยวพังขึ้นมาแล้วจะงานเข้ากูด้วยโอเค ดูคันดำกันบ้างตัวท็อปของ Ciaz ตากล้องเจอขาวๆมาแล้วใช่ไหมแล้วชอบของดำบ้างไหม
ไม่ครับ แต่รถผมขับรถดำอยู่นะ
ก็เนี่ยกำลังถามว่าผมถามถึงรถผมไม่ได้ถามอย่างอื่นคุณคิดเป็นอะไรเนี่ยเอาจริงๆมึงแน่ใจ
ไม่ใจพี่
มึงอย่าถอยมึงอยู่ใกล้ๆกู
ใจพี่เข้าเฟรมอยู่
อ๋อเหรอ เชื่อก็เชื่อวะว่าแค่เรื่องรถจริงๆ โอเค Suzuki Ciaz ตัว RX RS นะครับผมเกียร์ออโต้ปี 15.16 ราคาทั่วไปอยู่ประมาณ 329 ถึง 439 จัดไฟแนนซ์อยู่ประมาณ 400,000 เปิดประมูลโดยประมาณนี่คือราคาเริ่มต้นประมูลนะครับที่ 201,000 บอกก่อน 30 ผมก็สู้เพราะอะไรคุณก้องรู้ไหม มันตัวท็อปไงเงียบเดี๋ยวมาดูข้างในเดี๋ยวมาเปิดข้างในดูกันว่าแล้วภาพรวมเขาก็หล่อด้วยนะเนี่ย แต่ขอดูก่อนเอ้ยเกรด B ด้วยเหรอวะ เฮ้ยเกรด B ใช้ได้นะเว้ยโอ้แม่ B อะไรวะแกะฝามา ใช่ไหม ใช่ไหม แกะฝากระโปรงหน้ามานะจ๊ะคุณลูกค้าคุณผู้ชมเครื่องยังไม่ทำอะไร marking อยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบแต่ฝากระโปรงหน้าแกะมาผมถือว่าเกรด C เพราะ ไม่ใช่ รถสวยๆต้องไม่แกะอะไรเลยอารมณ์เขาเรียกว่าล้างตั้ง นะจ๊ะอ่ะเข้ามานั่งดูข้างในดีกว่ามา อ่ะคุณตากล้องเข้ามา นี่นะเกรด B ผมยังเถียงว่ะ นี่คือเกรด C เพราะว่าไมล์ 84,000 นะครับตัวโครงสร้างก็รถมีแกะมา พวงมาลัย เดี๋ยวนะผมขอปิดวิทยุก่อน พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับเป็นแอร์แบ็กฝั่งนี้กับฝั่งนี้ฝั่งพวงมาลัยกับข้างคนขับ แอร์เป็นดิจิตอลนะครับวิทยุเป็น เดี๋ยวนะวิทยุเขาเป็นแบบไหนหนอ โอเค เนี่ยแต่ไม่ใช่จอ Android ไงใช่บอกว่าคุณลูก มันเป็นจอซูซูกิแล้วกันเนาะแล้วก็มี สั่งงานด้วยเสียงปุ่มเข้าโทรออกเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ปกติ มี push start ให้เท่านั้นเองนะครับยังไม่มีอะไรโดดเด่นนอกจากชุดแต่งอ่ะเดี๋ยวดูซิมีกล้องถอยหลังไหม ไม่มีกล้องมาหรอ มีแค่ตัวเขามีเซ็นเซอร์วัดระยะมาให้เนาะเนี่ยแล้วก็ ปึ๊บเนี่ยเซ็นเซอร์วัดระยะอยู่นี่นะจ๊ะโอเคประมาณนี้ แล้วอ๋อ โอเคมีปุ่มสปอร์ตให้น่าจะเป็นสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นปุ่มพวก overdrive คือลดเกียร์1ลดลงมา1เกียร์นะครับผมโอเค ยังไงก็จบ EP นี้เนาะกับน้องอีโคทั้งหลายนะครับ มีไม่ว่าจะเป็นน้องขาวน้องดำ ขาวขาวแบบสไตล์ตากล้องชอบ รถหรือคนวะ
ทั้งคนทั้งรถอะผมอะ
อ๋อแล้วถ้าดำๆอ่ะ
ไม่เอา
ขอเป็นรถอย่างเดียว
ใช่
ใช้ได้อันนี้อะไรวะเขาเขียนอะไรวะ น้องโมริโอ้โหอันนี้นี่น่าจะเป็นรถแม่ลูกอ่อน นะครับเพราะเนี่ยเขาติดสติกเกอร์ ผู้หญิงเลย ก็อย่าลืมนะครับกับ คาออนคิดซื้อคิดขายคิดถึงคาออนนะครับผมกับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวดหรือ 0% นาน 6 เดือน ตรงนี้เนี่ยคาออนคือออกรถ0 บาทลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์คลุมไว้เลยแล้วเข้ามาประมูลรถที่ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูลเลยก็ได้นะครับที่สำคัญลูกค้าสนใจติดต่อที่ @caronnet99 นะครับจะมีเซลล์คอยตอบรับแต่ถ้าลูกค้า สนใจอยากสอบถามเรื่องรถเข้าประมูลให้ติดต่อที่ @sia.co.th นะครับผม ยังไงก็ฝาก subscribe ด้วยนะครับผมยอดตอนนี้ยอด subscribe ของ YouTube Channel ของสยามอินเตอร์ถึงแสนแล้วเนาะก็คืออย่าลืมช่วยกดติดตามเพิ่มเติมนะครับของ YouTube สยามอินเตอร์การประมูลนะครับ ช่อง Channel นี้และช่อง Channel ของ Car on Net 99 ด้วยนะครับ เพราะตอนนี้อยู่แค่ยังไม่แตะหมื่นเลยช่วยกัน Subscribe หน่อยนะ ลูกค้ายิ่งกดกระดิ่ง ด้วยยิ่งดี โดยเฉพาะต้องแจ้งก่อนโดยเฉพาะ Car On เพราะอะไรเวลาเรามีโปรโมชั่นอะไรก็ตามเนี่ยมันจะขึ้นก่อน แล้วช่วงนี้ผมชอบหาโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆมาเล่น ทุกอาทิตย์ทุก EP ต้องมีโปรโมชั่นใหม่ๆ ของ Car On ยังไงฝากติดตามด้วย วันนี้ผมอ๋อง Car On และน้องตากล้อง B2 น้องป๊อป หรือเรียกกันง่าย ๆ ว่าไอ้แจ๊ด ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ